สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ รีวิวผักสวนผักพอเพียง ให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่คือหลังจากที่แอดใส่ปุ๋ยมาได้อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีความเขียวสวย ผักก็จะยืดขึ้น นี่ผักที่เราชำลงไป หอมใบเลื่อย หอมเปรย์เนาะค่ะเนาะ บ้านเราเอิ้นหอมเปรย์ ภาษาอีสาน อันนี้ผักบุ อิหยังก็คาวๆ เป็นจ้ะ คาวๆ ว่านี่จ้ะ แอดซื้อมากินแล้วแอดก็เหน็บไว้เนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าเขาจะติดหรือบ่ติด เพราะว่าชำไว้ก่อนเลยเป็นรากแก่ บ่ฮู้ว่าเขาจะติดหรือบ่ติดเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ได้กินปุ๋ยลงไป เขาก็จะมีความเขียวขึ้นมา ความงามขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ผักแพว โหระพา ขมิ้นเนาะค่ะเนาะ ขมิ้นกระชาย อยู่ในกลุ่มเดียวกันเบิด <laughs> พื้นที่พอเพียงเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ทุกคนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ก่อนออกไปก็กดไลค์ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า จะรีวิวสวนผักพอเพียงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ก็ขมิ้นเนาะค่ะ นี่ผักที่เราเหน็บไปเลย งามมากค่ะ นี่ค่ะ จะได้กินอีกแล้ว โอ้ ลมพายุมาอีกแล้วทุกคนจ้า สิรอดบ่รอดอีกละ หลังจากฝนเป็นอาทิตย์หนึ่ง อากาศเริ่มหนาวกลับมาอีกแล้ว บ้านนี้สี่ฤดูพร้อมกันเนาะค่ะ ปรับสภาพนำก็สิบ่ทันแล้ว นี่ นี่ผักไอ้อิหยังก็คืออิหยังก็กะหรี่กะหรี่อิหยังหัวเขียวๆ นี่จ้ะ เราจะไปซื้อดินมา แล้วก็จะมาขยาย เอาเข้าไปลง ออกลูก ออกหัวแล้วจ้ะ ออกดอกแล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้จ้ะ ดอก ก็สิได้กินหัวเขาแล้ว ก็สิลงหัวแล้วค่ะ จ้ะ สี่กษัตริย์อยู่นำกันโลด นี่ก็สิได้ขยาย อันนี้ใบหัวเสือเนาะค่ะเนาะ ภาษาไทยบ่รู้เขาเอิ้นอิหยัง ภาษาอีสานเอิ้นใบหูเสือ กินกับพวกลาบเป็ด ลาบปลา สเต็ก อิหยังประมาณนี้ เขาจะมีความขมแซ่บมากเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนผักพอเพียงของเรานะคะ นี่ค่ะ เขาก็ นี่ค่ะ เปิดไฟเขาออกมา อุ้ย ผู้ใดมาซูนเขาเนาะนี่ จ้ะ หักลม ลม ลมซูน หักไปค่ะ โผล่ออกมาพื้นที่น้อยหลาย คุ้ม คุ้ม คุ้มเกินคุ้มแล้วค่ะ กินหลายรอบละ ช่วงนี้เด็ดบ่ได้ เพราะว่าสุขภาพ วันเบาๆ มา เขาบ่ให้เด็ดผักเด็ดหยัง เขาจะเช้าตายเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ โบราณเฮาถือมาเนาะค่ะเนาะ บ่สามารถจะนี่เก็บเด็ดผักได้ เพราะวันเบาๆ เรามา นี่ค่ะ เขาจะมีความเขียวขจีสวยมากค่ะ ทุกคนจ๋า เบิ่ง สะออน สะอุกสะอุยเนาะค่ะเนาะ สะอุกสะอุยเนาะแม่น จะเป็นหัว มันดินบ่พอ เราจะเอาดินมาใส่เขาลงหัวอยู่นี่ ค่ะ โหระพาเฮา งามค่ะ แต่ทุกคนจ๋า เบิ่งลมตีล่ะ ลมตีบอบช้ำอีกแหละ โอ้ย จักสิรอดบ่รอด นี่มะเขือเทศน้อยเฮาเนาะค่ะเนาะ เขียน้อย ใส่ส้มตำจ้ะ ซูนได้อยู่ แต่ว่าบ่ ซูนได้หรือเปล่าบ่รู้นะ ซูนได้อยู่มั้งเนาะ แต่บ่ให้เด็ดประมาณนี้ล่ะ ทุกคนจ้า แต่ละกระถางนี่มีสี่อย่างขึ้น ห้าอย่างขึ้น แง่กันอยู่ <laughs> มีกระชายนำเด้อค่ะ ช่วงนี้กระชายก็ลงหัว นี่ค่ะ ขยับออกมาอีกกัน เขาจะมีความต้องการเจริญเติบโตออก ติดกำแพงหลายมันก็จะบ่สวยเนาะค่ะเนาะ เขาจะกิ่งงาเขาจะไปถูกลมถูกหยังกระแทกแล้วมันจะซ้ำจ้า ข่าเฮาก็แตกแขนงแตกหน่อออกดีดีนี่จ้ะ สะออนบ่คะนี่ค่ะ ข่าน้อย ข่าลิง หอมแป้น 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 แล้วก็อิหยังก็ เอาไปแพรว ผักกระชาย โอ้ สัน โอ้ย เยอะ ลูกหัวใหญ่แล้ว เห็นบ่คะทุกคนจ๋า นี่จะได้สิได้กินแล้วบาดนี้ เก็บเลยค่ะ เก็บเลย อยากได้อะไรเก็บเลยค่ะ โอ้ ตาย โอ้ย กดข้างหลังก็เก็บ เดี๋ยวอยู่ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่เขาจะหันไลฟ์ใหม่ จะไปหันไลฟ์ใหม่จ้ะ เอ้ย หันไลฟ์นี่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หันไหล่นี่ หันไหล่นี่เบิ่ง มันโตลม มันโตลม คือหาเขา หาเขามา หันไหล่นี่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอเค กว้าง เพราะมันจะแคบได้หันไหล่นี่ก็ได้ จ้า โอ้ย งาม สะอึกสะอึกจ้ะ จ้ะ ขยับออกจักหน่อย มันที่มันแห่กันแล้วก็ โอเค โอเคนะคะ มานี่จักหน่อย อึ๊บ ยับออกกัน ยับออกกัน จ้ะ จ้ะ ความสวยค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวแอดมีเวลาแอดก็สิไปซื้อมาเทื่อละอย่างค่ะ ซื้อมาเทื่อละอย่าง ซื้อกระถาง ซื้อดิน ดินกระสอบน้อยๆ 150 บาท ถุงสอบก็ 80 บาทน้อยๆ ถ้าเป็นสอบ สอบน้อยๆ 15 โล ถึงหรือเปล่า ประมาณนี้แหละ 10 โลหรือ 5 โลประมาณนี้ 5 โลหรือเปล่า 150 บาทค่ะ นี่มะเขือเทศเฮา บักเขือน้อยเนาะค่ะเนาะ ขมิ้นแล้วก็ขิงเนาะค่ะเนาะ อยู่ในกระถางเดียวกัน จ้ะ ความได้อิ่มปุ๋ยของเขานะคะ เขาก็จะเขียว โอ้ย ลมมาอีกแล้ว ดินกะเทเล่เลยนี่ เกาะกันอยู่อะ นะคะ นี่ค่ะเนาะ จะประมาณนี้ นี่ต้นหญ้าหรือเปล่า ลางเทื่อหว่านผักเกิดขึ้นมาก็จำบ่ได้ <laughs> ว่าเป็นผัก ถอนถิ่ม โอ้ย เบี้ยผักเจ้าของก็จำบ่ได้ <laughs> นี่ค่ะ ถอนมาใส่ต้นไม้ เป็นปุ๋ยแล้วค่ะเนาะ หอมหัวแดงเฮาก็กำลังลงหัว แอดก็จะทดลอง สิให้เขาเป็นหัว ให้เขาลงหัว เฮาก็สิกินแต่ใบเขา ลิกินใบเขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้แอดก็สิกินแต่ข้างๆ แล้วสิปล่อยให้เขาเป็นดอก เป็นออกดอก ออกหมาก แล้วก็สิ โอ้ย มีคนมาเด็ดไปกินแล้วตัวนี้ โอ้ย เงือดหลาย นี่ค่ะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เพราะว่าบอกเขาเจ้าว่า อยากได้ใส่ลาบใส่ก้อยก็ไปกินเด้อ เครื่องเกตเครื่องคนไทยแล้ว จ้ะ เราปลูกเพื่อความสวยงาม เพื่อความฉุกเฉินในยามเราต้องการ เครื่องครัวเราขาดเนาะค่ะเนาะ เราก็ปลูกไว้ มีความสุขเลยจ้ะ ค่ะทุกคนจ๋า ใกล้สิได้กินแล้วนี่ เขาเริ่มจ่อช่อดอกค่ะ ช่อดอกค่ะ บ่รู้สิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะคะ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิได้หาไม้มาค้ำเขาไว้ เพราะว่าลมมาแล้วมื้อนี้รู้สึกว่าพายุเข้า โอ้ เทิงฝนเทิงลมทำใจยาก พอสิฟื้นแหน่ก็จักอิหยังสะบักสะบอมเข้ามากระหน่ำเข้ามาอีก จ้า บ้านเฮาเบิ่งข่าวก็โอ้ย พายุร้อนถล่มภาคอีสาน ภาคเหนือ จ้ะ โอ้ย อันนี้เขาเป็นหยังเนาะ เขาเป็นแหน่ก็หรือจั่งใด มันบ่สวยนะคะเนาะ ขึ้นทีไรก็สวยๆ เลยค่ะทุกคนจ๋า ค่ะ ต้นหอมหัวแดงตกนรก โอ้ แม่น ช่วงฝนนำๆ นะคะ นำๆ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ เกือบเดือนอยู่เลยค่ะ เกือบนี่ล่ะ สงสัยสิตกนรกนี่ นี่ผักแพวเราก็ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวสิได้เอาเขาออกจากต้นผักกะแยงนี่แหละค่ะ เพราะว่าผักกะแยงเขาสิบ่มีพื้นที่หายใจบ่ออกแล้ว เห็นบ่คะ ต้นผักกะแยงจ้ะ เพราะว่าผักแพวเขาขยายเร็วมาก ผักกะแยงมันขยายช้า เอ้ย ตายแย่อยู่ จั่งใดล่ะบัดนี้ ต้องเอาเขาออกจากกะแยง หรือสิเอากะแยงออกจากเขา เพราะกะแยงมันส่วนน้อยเนาะค่ะทุกคนจ๋า นี่ล่ะค่ะ เครื่องครัวขาดก็มาเก็บได้เด้อค่ะเด้อทุกคนจ๋า นี่ หลังจากใส่ปุ๋ยเขาก็จะมีความเขียวสวย ยืดยาวมาอีก เขาเว้นอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็ใส่ค่ะ เบิ่งอาการของเขาก่อนเนาะค่ะเนาะ มีแต่ปุ๋ยค่ะ ปลอดสาร 100% บ่มีสารพิษ บ่มีหยัง บ่มียา บ่มีหยังใส่เลยค่ะ แบบธรรมชาติเฮาเลยค่ะ ทุกคนจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ก่อนออกไปก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้แอดนะจ้า มันก็สวนน้อยๆ เฮานี่ล่ะ สวนพอเพียง <laughs> ทำงานบ่ค่อยมีเวลาไปทำคลิปข้างนอกนะจ้ะ จ้ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปข้างนอกก็สิแวบๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดขอลงไปก่อนนะคะเนาะ ทุกคนจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ